คู่ควร ก็มีพระองค์ที่รักกันจริงไม่ทิ้งไม่รังเกียจฉัน และยอมตายแทนชดใช้ที่ฉันได้ทำผิดไป จากคนเลวๆไม่เหลืออะไร พระองค์ทำให้ฉันได้เริ่มใหม่ รักกันไม่เคยเปลี่ยนไป พระเยซู ไปฟังเต็มๆได้ใน YouTube ได้เลยนะครับชื่อเพลงอภัยพี่ชอบมากตอนนี้คนดูน่าจะ โอ้100 ล้านแล้วเหรอเนี่ย อ๋อแสนเดียวครับ <laughs> เกินไปเยอะเลย นะฮะนี่ก็คริสต์มาสนี่ก็ฝากแชร์ความรักแบ่งปันกันให้อภัยกันแบ่งปันความรักให้กับคนข้างๆให้กับครอบครัวแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนี้ ขอบคุณมากครับ
ได้บอกคนข้างๆว่าคริสต์มาสนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่าน ค่ะแล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับน้องนายด้วยนะคะมีโอกาสมาเยี่ยมเราในช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะแล้วก็คุณครูหนิงนะ <laughs> อยู่ข้างหลัง <laughs> แล้วก็มากับหลานน้อยใช่ไหมคะยินดีต้อนรับนะคะ เอเมนค่ะพี่น้องคะเราจะมีโอกาสที่จะฟังถ้อยคำของพระเจ้านะคะผ่านอาจารย์อภิชาติทรงศิลป์ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันหลังจากนี้นะคะ <laughs> ขอเชิญค่ะอาจารย์
ไม่เห็นแก่การเล่นเกมนะครับเราจะเทศสั้นลง พี่น้องบอกทุกท่านนะครับว่าคริสต์มาสมีความหมายอย่างไรสำหรับเรา หมดเวลานะครับ <laughs> ยังคนที่มันคิดเลยนะ เอเมนนะครับ ก็ ตอนเด็กๆผมก็เคยไปเที่ยวงานคริสต์มาสตั้งแต่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนาะ ก็รู้สึกแปลกใจเทศกาลนี้เขาสนุกกันจังเลย แล้วก็แต่ไม่รู้ เพราะว่าไปเรียนโรงเรียนคริสต์นะก็ มีส่วนไปเที่ยวเทศกาล คริสต์มาสเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมีคนร่วมมากมาย นะครับ ทุก ประเทศเลยนะมีจัดหมด ของเราก็มีเราก็ ไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็ร่วมทุกเทศกาลอยู่แล้วนะครับ เราได้ร่วมฉลองด้วยความชื่นชมยินดีมีการให้ของขวัญซึ่งกันและกันมีการละเล่นสนุกสนาน ซึ่งหลังเทศนาวันนี้ก็จะมี การละเล่นด้วยกันนะครับก็เชิญพี่น้องได้ปลดปล่อย นะความทุกข์ออกไป <laughs> นะ ในชีวิตของเราพี่น้องมีวันไหนบ้างที่เรารู้สึกว่ามีความสุขเป็นวันพิเศษ ที่ทำให้เราระลึกถึงที่ไร ความสุขขึ้นเช่นวันเกิด หลายปอนทางออนไลน์นะฮะแต่ว่าไม่อ้วนนะฮะ เป็นวันที่ บอกว่าเราเป็นที่รักของคนรอบข้างมากน้อยเพียงใดนะครับ เป็นวันเช็คเรตติ้งนะ ถ้าเราทำสิ่งที่ดีเป็นผู้ให้ออกไปวันเกิดของเราก็จะมีคนระลึกถึงเรา นะถ้าเราไม่เคยไปอวยพรใครเลยนะครับไม่เคยไปช่วยใครเลยวันเกิดเราก็อาจจะไม่มีคนจำได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสุงสิงกับใคร หรือวันจบการศึกษา เป็นวันที่เราเหนื่อยมาครึ่งชีวิต เพื่อจะได้ความรู้ที่จะไปประกอบอาชีพนะเราก็ฉลอง เมื่อเราจบการศึกษาก็ฉลองกันใหญ่เลย นะก้าวสู่ชีวิตใหม่ หรือวันแต่งงานนะก็เป็นวันที่ชีวิตได้สมปรารถนา กับคนที่เราอยากผูกพันด้วยนะจัดงานใหญ่โต เชิญแขกเหรื่อมาเป็นสักขีพยานนะอันนี้ก้าวเข้าสู่ชีวิตจริง นะครับ วันเกิดลูก เนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ก็นำความยินดีมาถึงทุกคนในครอบครัวนะ ผมจำได้วันแรกที่ลูกเกิดขึ้นมานี่ผมไม่ถูกเลยนะเป็นพ่อวันแรกเอายังไงดีวะ <laughs> จะเอายังไงดี นะมีวะด้วยนะ <laughs> สนุกกับการเลี้ยงดูเขานะครับตอนนั้นก็เห่อมากนะปริ้นข้อความไปวางไว้บนลูกนะของขวัญจากพระเจ้าอะไรว่าไป แล้วก็เห็นเขาเติบโตขึ้นมาอย่างงดงาม แม้จะอดหลับอดนอนมีค่าใช้จ่ายนะบางคนอาจจะคิดโอ้คิดหนัก มีลูกขึ้นมาอีกคนหนึ่ง กว่าจะจบหาอะไรนี่เป็นล้านเลยนะบางคนก็คิดหนักแต่หรือบางคนคิดว่าโอ้ยเป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วเขาจะนำพรนำความสุขความยินดีมาถึงชีวิตของเรา หลายครั้งชีวิตของเราก็ไม่ได้ราบรื่น มีอุปสรรคมากมายถาโถมเข้ามา จนบางครั้งเราถามตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม คนที่ถามแบบนี้ก็คือคนที่ไม่มีความสุข ถ้ามีความสุขเราก็ จะไม่ถามว่าเราเกิดมาทำไม แต่เราอยากดำเนินชีวิตต่อไป แต่ถ้าเริ่มมีความทุกข์หนักขึ้นหนักขึ้นเรารู้สึกเราเกิดมาทำไมทำไมต้องเกิดมานะ มีปัญหาหน้าที่การงานปัญหาครอบครัวนะ การเรียนจบสูงอาจจะบางครั้งก็ไม่ได้ช่วยให้เจ็บน้อยลงช่วยให้เจ็บน้อยลง ยิ่งสูงตกยิ่งเจ็บ นะครับเหมือนคนลงทุนมาก ก็พอขาดทุนก็เจ็บหนักหน่อย คนลงทุนน้อย ขาดทุนก็เจ็บน้อยหน่อย ความทุกข์หลายครั้งถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราจนเราลืมวันแห่งความสุข ที่เคยมีนะครับ สุขภาพอาจจะเริ่มถดถอย ลูกอาจจะเริ่ม งอแงนะครับปัญหารุมเร้าจนไม่รู้จะไปทางไหนดี พี่น้องเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ บางคนบอกต้องถามว่าถี่ขนาดไหน <laughs> บางทีก็มาช้าบางทีก็มาเร็วบางทีก็มาถี่บางทีก็มานานๆมาครั้งหนึ่ง แต่เราก็ยังไม่รู้สึกเคยชิน กับความรู้สึกเหล่านั้นที่ มันลุมเข้ามานะครับ